กลัวอะไรกันนักหนาดิฉันถามว่า บรรดาสว สีน้ำเงิน มีคำสั่งให้ถูกโหวตมาเช่นนี้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่เช่นนั้น โหวตให้ดิฉันเข้าคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเพื่อพิสูจน์ว่าในสภาแห่งนี้ไม่มีใบสั่งไม่มีใครมาสั่งเสียงข้างมาก นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาดูอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นเกมการเมืองใช้เสียงข้างมาก ในการที่จะลงมติ แล้วบิดเบือนความต้องการของเสียงของประชาชนวันนี้ธาตุแท้ของวุฒิสภาได้ปรากฏต่อสาธารณชนแล้วว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถทางด้านการเมืองมาตลอดชีวิต ประสงค์ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกรรมาธิการพัฒนาการเมืองแต่เสียงข้างมากต้องการที่จะลงมติแล้วโหวตให้ตกออกไปประชาชนเป็นพยานค่ะดิฉันฟ้องประชาชน
ครับเชิญท่านนันทนาครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตท่านประธานใช้สิทธิพาดพิงที่ท่านสมาชิกได้พาดพิงมาว่าสิ่งที่ได้มีการดำเนินการไปนั้น ดิฉันลงมติ ไม่เห็นด้วย คือลงมติ งดออกเสียงเพื่อที่จะมาบอกกับท่านประธานว่าสิ่งที่ดำเนินการตรงนั้นนั้นมันไม่ถูกต้องมันไม่เป็นไปตามข้อบังคับ จึงจะมาบอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ตรงนี้ถ้ามันไม่ถูกต้องก็ควรจะ ปฏิบัติใหม่ให้มันถูกต้องแล้วก็ดำเนินการสำหรับกรรมาธิการชุดที่เหลือนั้นต่อไป ดิฉันจึงต้องการที่จะบอกตรงนี้ค่ะ ว่าการลงมตินั้นไม่ชอบ ให้มีการล้มล้างการลงมติ และไม่มีการลงมติใดๆสำหรับเรื่องนี้ตามข้อบังคับที่103เมื่อประธานกรรมาธิการนั้น ได้เสนอชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งในกรรมาธิการนั้นมาแล้ว ก็ชอบที่สภาจะรับทราบ ไม่ต้องมามีการแสดงละคร ในการที่จะเสนอชื่อบุคคลที่ไม่เคยแม้แต่จะแสดงความสนใจในกรรมาธิการนั้นๆเพื่อเข้ามาเป็นตัวแข่งแล้วจะได้ลงมติ หลังจากนั้นจะได้ดำเนินการเช่นนี้โดยใช้เสียงข้างมากในการที่จะลงมติ ให้คนที่ตัวเองประสงค์จะให้อยู่ในกรรมาธิการนั้นดำรงอยู่ต่อไปส่วนใคร ที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่ไม่เข้าพวก ก็จะโหวตตกไปท่านประธานที่เคารพคะเกมอันนี้ประชาชนเขาก็ดูออกใครๆก็ดูออกเพราะวันนี้ ดิฉันเองแสดงความจำนง ที่จะเข้ามาเป็นกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองตั้งแต่ต้น และดิฉันก็ถูกเสียงข้างมาก โหวตตกไปตั้งแต่ต้น แล้วดิฉันก็มีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าดิฉันจะอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถและความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประเทศชาตินั้น คือกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ซึ่งดิฉันคิดว่าดิฉันทำหน้าที่ตรงนี้ได้เหมาะสม และวันนี้ ประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการที่มีอยู่ในคณะพัฒนาการเมืองได้เสนอชื่อดิฉันเข้ามาในคณะนี้ แล้วเกมก็ดำเนินไป โดยการที่ให้มีการลงมติ สำหรับคณะกรรมาธิการชุดอื่นๆเพื่อที่จะบอกว่าเดี๋ยวพอถึงกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเราก็จะต้องโหวตกันตามแบบนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริง กรรมาธิการต่างๆได้เสนอชื่อมา พิจารณาความเหมาะสมและในกรรมาธิการ ก็ได้เห็นชอบเห็นควรตามชื่อที่เสนอมาแล้ว แต่ก็ยังมีการลงมติเพื่อเล่นเกม และไม่ให้ดิฉันนั้นเข้าไปอยู่ในคณะพัฒนาการเมือง กลัวอะไรกันนักหนาคะ กลัวอะไรกันนักหนาดิฉันถามว่า บรรดาสว สีน้ำเงิน มีคำสั่งให้ถูกโหวตมาเช่นนี้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่เช่นนั้น โหวตให้ดิฉันเข้าคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเพื่อพิสูจน์ว่าในสภาแห่งนี้ไม่มีใบสั่งไม่มีใครมาสั่งเสียงข้างมาก นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาดูอยู่ นี่คือสิ่งที่เป็นเกมการเมืองใช้เสียงข้างมาก ในการที่จะลงมติ แล้วบิดเบือนความต้องการของเสียงของประชาชนวันนี้ธาตุแท้ของวุฒิสภาได้ปรากฏต่อสาธารณชนแล้วว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถทางด้านการเมืองมาตลอดชีวิต ประสงค์ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกรรมาธิการพัฒนาการเมืองแต่เสียงข้างมากต้องการที่จะลงมติแล้วโหวตให้ตกออกไปประชาชนเป็นพยานค่ะดิฉันฟ้องประชาชนเพราะดิฉันเชื่อว่าในที่นี้เมื่อมีการลงมติ ก็จะโหวตไปตามใบสั่งเช่นเคย และต้องโหวตให้นันทนาออกจากกรรมาธิการพัฒนาการเมืองให้อยู่คณะนี้ไม่ได้เพราะเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวง นี่แหละคะคือการปฏิบัติหน้าที่ ของวุฒิสมาชิก ผู้ที่ทรงเกียรติ ประชาชนดูอยู่ดิฉันฟ้องประชาชนวันนี้ดิฉันไม่ได้เข้ากรรมาธิการพัฒนาการเมืองไม่ใช่เรื่องสำคัญประชาชนทราบว่า นันทนา วุฒิสมาชิกคนนี้ทำอะไรให้ประชาชนอยู่และยังตั้งใจและมุ่งมั่นจะทำเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ระบบประชาธิปไตยพวกเราคงทราบนะครับ ปฏิบัติตามเสียงมติส่วนใหญ่และก็ไม่เพิกเฉยต่อ เสียงส่วนน้อยนะครับก็เป็นปกติธรรมดาประชาชนทุกท่านทราบดีหลักการประชาธิปไตยพื้นฐานเคารพมติของที่ประชุมนะครับของมติ และก็ไม่เพิกเฉยต่อเสียงส่วนน้อย